จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น แววตาของหลัวซิวเปล่งประกายแต่วิธีทีนั้น ปุโรหิตมารกลับส่งเสียงอันน่าสะพรึงกลัวออกมาดิ้นหลุดจากโซ่น้ำที่ใต้เท้า บินมุ่งมาทางหลัวซิวซึ่งที่ทำให้หลัวซิวต้องตกตะลึงก็คือ แขนที่ถูกตัดทิ้งเมื่อสักครู่นี้กลับลอยขึ้นมาอย่างคาดไม่ถึงแล้วมาต่อเข้ากับจุดที่ขาดของปุโรหิตมาร นึกไม่ถึงว่าจะต่อเข้ากันได้เช่นนี้ ขณะที่หลัวซิวกำลังตกใจอยู่นั้นเขาก็ฟาดฟันดาบลงไปหลายครั้ง แต่ละครั้ง ก็มาพร้อมกับพายุซัดกระหน่ำ พลังที่แผ่ออกมาจากดาบใหญ่ได้สับลงบนร่างของปุโรหิตมาร เกิดเสียงระเบิดรุนแรงแต่ปุโรหิตมารกลับต้านทานได้คล้ายกับว่าการจู่โจมครั้งนี้ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย ในช่วงเวลาสั้นๆหลัวซิว ได้ฟาดฟันลงไปหลายแรงหลายครั้ง ปุโรหิตมารนั้น กลับมาถึงด้านหน้าของหลัวซิว เมื่อหลัวซิวได้ฟันลงมาอีกไม่กี่ครั้งทันใดนั้น ปุโรหิตมารก็ใช้มือจับปลายดาบมังกรเขียวพิฆาตมันเอาไว้เช่นเดียวกับตอนที่หลัวซิวใช้มือจับหอกกระดูกขาวของเขา หลัวซิว สัมผัสได้ว่าดาบถูกจับไว้อย่างแน่นหนาจนเขาขยับไม่ได้ พลังนั้น ทำให้เขาเกิดความหวาดกลัวเขารู้ว่าตนได้ยั่วโทสะของปุโรหิตมารผู้นี้เข้าแล้ว ถึงอย่างไรก็เป็นจอมมารที่ถูกเลี้ยงดูมาจาก ไอมารที่รุนแรงของที่นี่ ถ้าเขาสามารถต่อสู้ชนะปุโรหิตมารได้จริงคาดว่าดาบมังกรเขียวพิฆาตมารของเขาก็คงฟาดฟันปุโรหิตมารให้เป็นสองท่อนได้ตั้งแต่แรกแล้ว ดาบมังกรเขียวของเขาที่ใช้สังหารมารโดยเฉพาะเอาไว้ทำอะไรปุโรหิตมารตัวนี้ไม่ได้เลย เห็นได้ชัดว่าปุโรหิตมารตัวนี้มีพลังที่แข็งแกร่งมาก มือข้างหนึ่งของปุโรหิตมาร กลายเป็นกรงเล็บกระดูกขาวแผ่ปราณมรณะออกมาอย่างต่อเนื่องรุนแรงกว่าตอนแรก ไอมารที่ดินแดนรกร้างใต้ได้ไหลเข้าสู่ตัวของปุโรหิตมารอย่างบ้าคลั่ง ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเห็นว่ากรงเล็บกระดูกขาวกำลังจะจู่โจมเข้ามาแต่โรซิลก็ไม่อยากจะละทิ้งดาบมังกรเขียวมานี้ไม่เช่นนั้นก็คงต้องแย่งชิง แม้อยู่ในวินาทีแห่งความเป็นความตาย แววตาโรซิลเปล่งแสงประกายลำแสงสีแดงยิ่งออกมาจากดวงตาของเขา ทะลุเข้ากับหัวใจของปุโรมาร ปุโรหิตมารที่เต็มไปด้วยความฮึกเหิมตัวสั่นขึ้นมากระทันหัน พลังแข็งแกร่งที่รวบรวมไว้ได้สลายหายไปในชั่วพริบตาล่องลอยไปในอากาศ หลัวซิว รู้สึกดีใจลึกๆถอยหลังไปได้ไม่กี่ก้าวเขาไม่กล้าเข้าใกล้เจ้าตัวอันตรายนั้นอีก ตอนนี้เขารู้ตัวว่าปุโรหิตมารแปลกประหลาดมากแค่ไหน สามารถเพิ่มพูนพลังตามอารมณ์ สามารถดูดกลืนพลังให้มันมีอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อทำให้ตนของเขาเองนั้นแข็งแกร่งขึ้นมาได้ แต่จุดอ่อนของปุโรหิตมารก็คือหัวใจ แต่ร่างกายของเขาแข็งแกร่งมาก ดาบที่หลัวซิวฟันลงไป และพลังที่แผ่ออกไปไม่สามารถทำร้ายเขาได้เลย แต่ดวงตาทะลุใจมารกลับสามารถทำให้หัวใจเขาทะลุได้อย่างง่ายดาย ปุโรหิตมารยืนกุมหัวใจเอาไว้แสงสีแดงในดวงตาก็หายไปนั่นคือดวงตาที่มีสีเขียว ในแววตาแต่ไม่ได้ความน่ากลัวเขาเขากำลังถอยหลัง สีหน้าบ่งบอกในความไม่อยากจะเชื่อเจ้า เจ้าเจ้าทำไมถึงถึงรู้วิชาศักดิ์สิทธิ์อันสูงส่งนี้เป็นไปไม่ได้จะเป็นคนของฝ่ายธรรมะซ้ำซ้ำยังต่อต้านพวกเราเป็นเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเขาได้เอ่ยคำว่าเป็นไปไม่ได้ต่อเนื่องกันหลายครั้ง ร่างกายเขาก็ค่อยๆสลายกลายเป็นสีดำจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นหมอกดำระเหยเป็นอากาศ หลัวซิว โล่งอกไปที สิ่งที่ทำให้เขาสงสัยก็คือถ้อยคำของปุโรหิตมารที่เคยว่าวิชาศักดิ์สิทธิ์ พี่โยโย่ วิชาศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าหมอนั่นเอ่ยคือคืออะไร หลัวซิว นำหอกกระดูกขาวออกมาเวทีนี้กลายเป็นสีขาวดำหิมะสว่างดังกระโยกขาว ด้านบนมีอักขระวิญญาณสีดำล้อมรอบอยู่ ดูมีความชั่วร้ายสุดขีดและมีความงดงามอันน่าประหลาดอย่างหนึ่งซ่อนอยู่ ไม่ต้องถามให้มากความ จะรู้แค่ว่านั่นเป็นสิ่งที่ร้ายกาจก็พอ ปโยโย่กล่าวเสียงเย็นชา นางไม่อยากให้หลัวซิวรู้อะไรไปมากกว่านี้ น้องชายที่แสนดี ที่ไม่อยากให้เจ้าแสดงวิชามารต่อหน้าคนอื่นก็คือสาเหตุนี้ ศิษย์พี่ได้แหกกฎถ่ายทอดวิชามารให้เจ้าแล้ว ตอนนี้เจ้ายังจะต้องระวังตัวหน่อย อย่าทำให้ข้าต้องผิดหวังในตัวเจ้านะ ซูเหมยเหยากำชับออกมา หลัวซิวถอนหายใจเบาๆทันใดนั้น ในหัวสมองเขาก็นึกถึงรูปหน้าไปโยโย่ที่เย็นชาแต่งดงามไม่เหมือนใครขึ้นมา ความรู้สึกสับสนอย่างมากเขาว่าไปโยโย่ต้องมีความลับอีกมากมายแน่ๆซูเหมยเหยาก็เช่นกัน โดยเฉพาะไปโยโย่ที่ทำให้เขารู้สึกอดเป็นห่วงไม่ได้เพราะไปโยโย่ฝึกฝนวิชาสัตว์อสูรไร้รัก ทำให้กลายเป็นคนไม่เห็นแก่หน้าใคร สุดท้ายก็มุ่งสู่ทางแห่งความพินาศ แต่ถ้าคิดจะละทิ้งวิชามานี้ก็จะกลายเป็นคนพิการ หลัวซิวมั่นใจว่าไปโยโย่ต้องเป็นบุคคลสำคัญในพิภพมาแน่ หนำซ้ำยังถูกหลายคนตามไล่สังหาร ถ้าทางละทิ้งวิชาสัตว์อสูรไร้รักหมดเมื่อไหร่ ก็จะไม่มีพลังใช้ต่อสู้ฉะนั้นเขาจึงต้องเพิ่มพูนพลังให้แข็งแกร่งมากขึ้น เพื่อจะได้ปกป้องหญิงสาวที่ภายนอกดูเย็นชาแต่ภายในของหล่อน กลับอ่อนโยนผู้นี้ เขาเดินมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะ พบเจอกับหญิงสาวทั้งสองคนที่งดงามล้ำเลิศอย่างไปโยโย่และซูเหมยเหยา เขาต้องช่วยนางให้ฟื้นฟูพลังให้แข็งแกร่งขึ้นมาเส้นทางที่เขาต้องเดินอย่างอีกยาวไกลนัก ปุโรหิตมาที่ยิ่งใหญ่เมื่อถูกดวงตาทะลุใจมาร จู่โจมไม่สามารถรับทันถูกลัวซิวทำลายจนตายพินาศ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากกว่ากันลัวซิวจะต้องไปยังแท่นบูชาได้อีกแล้ว เขาจะทำลายแท่นบูชาที่นำภัยร้ายมาสู่ทวีปเฉินหวูให้สิ้นซาก วิชามารที่ข้าสอนเจ้า เปรียบเสมือนกับเคล็ดปราบมังกรที่เผ่ามังกรสร้างขึ้น เมื่อต่อต่อกรกับเผ่ามังกรเอง วิชามารก็เช่นกัน มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับยอดฝีมือแห่งพิภพมาร เจ้าใช้มันให้ดีเถิดนะ ปยโยเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่สงบ หลัวซิว เดินทางมาเป็นเวลาครึ่งชั่วอย่าง ก่อนจะมองเห็นแท่นสูงที่ปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายมารอันเข้มข้น บนแท่นบูชานั้น มีรูปมนุษย์ขนาดใหญ่สีดำ ที่ดูน่ากลัวอย่างยิ่ง เมื่อเขาเข้าใกล้กับรู้สึกคิดถึงพลังอันแปลกประหลาดที่พุ่งเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ศีรษะเขาเจ็บปวดอย่างรุนแรง หลัวซิวถอยหลังออกไปสองสามก้าวแต่ความเจ็บปวดนั้นยังคงทิ่มแทงสมองจนเขาต้อง ร้องคำรามออกมานี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลัวซิวครวญครางออกมา มีจิตหยั่งรู้ที่ทรงพลังแทรกซึมเข้าสู่จิตหยั่งรู้ของเจ้า หลงซิวอี้ กล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึม หลัวซิวตกใจรีบถอยหลังอย่างรวดเร็วขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นในห้วงแห่งความคิดฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเด็กน้อยจะยังอ่อนหัดนัก อีกไม่นานข้าจะควบคุมเจ้าแล้วให้เจ้านำพาสหายของเจ้ามาไม่ว่าพวกนักบวชจะตายไปแล้วแต่หากมีเจ้าคนเดียวพอข้าก็ยังสามารถเปิดแท่นบูชาได้ เจ้าอย่าได้คิดทำลายแท่นบูชาเลยฮ่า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  เสียงดังหัวเราะเยาะไม่หยุด หลัวซิว รู้ดีว่านี่คือผู้ที่ควบคุมเหล่าอสูรมารและมนุษย์มารให้โจมตีพวกเขา แม้ตัวมันจะถูกผนึกไว้แต่จิตหยั่งรู้ของมันยังคงแข็งแกร่งอย่างยิ่ง จนก่อให้เกิดความเสียหายแบบนี้ต่อเขา หลัวซิว รู้สึกว่าร่างกายของเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ความรู้สึกอันบ้าคลั่งแผ่ซ่านไปทั่วจิตใจ มันกระตุ้นให้เขาต้องการสังหารเขารู้ว่านี่คือจิตหยั่งรู้ของคนคนนั้น คนคนนี้นี่เป็นคนที่มีจิต วิญญาณมารซึ่งก็เหมือนกับจิตวิญญาณเทพ สิ่งสิ่งนี้ในหมู่มารถือว่าเป็นสิ่งที่หายากมาก หายากยิ่งกว่าที่จะพบในฝ่ายธรรมะหลายเท่านัก ซูมาเหยาอุทานด้วยความตื่นเต้น แต่แทนที่นางจะรู้สึกตกใจต่างกับแสดงความตื่นเต้นเล็กน้อยแทน หลัวซิวรู้ว่าพวกซูมาเหยาต้องมีแผนการบางอย่างแต่ว่าทำไมพวกนางถึงยังไม่บอกเขา รออีกนิดไปโยพูดเสียงเบาด้วยเสียงอ่อนโยน ทำให้หลัวซิวรู้สึกอบอุ่นในหัวใจความเจ็บปวดดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นความอบอุ่น กระแสจิตหนักหน่วงแข็งแกร่ง มันเริ่มควบคุมร่างกายของเขาทำให้ร่างกายของเขาเริ่มวิ่งอย่างรวดเร็ว หลัวซิว รีบใช้วิชามารกลืนกินจัดการมันเร็วเข้า ไปโยตะโกนเสียงดัง หลัวซิวที่เจ็บปวดอยู่ในขณะนี้ก็ตกใจรีบเร่งใช้วิชามารแม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ใช่พลังปราณแท้แต่หลักการในการกลืนกินเหมือนกัน จิตหยั่งรู้ที่บุกรุกเข้าร่างกายก็ค่อยอ่อนแรงลงหลังจากถูกเขากลืนกินและไหลเข้าสู่ทะเลจิตของเขาแม้วันนี้จะเป็นจิตหยั่งรู้ของผู้แข็งแกร่งในวิถีมารแต่ มันก็ยังคงบริสุทธิ์อยู่เสมอ ขอเพียงฝึกฝนวิชาเทพจิตหยั่งรู้ก็จะบริสุทธิ์โดยไม่รู้ตัว ร่างกายของหลัวซิวกลับมาดีขึ้นอย่างมากเขานั่งขัดสมาธิลงกับพื้น เราเริ่มกลืนกินอย่างบ้าคลั่งขณะนั้นเองได้ยินเสียงก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้กลัวหวาดกลัวเสียงร้องหวาดกลัวดังขึ้น นี่นี่คือวิชามารกินกินของเจ้าเจ้าเจ้าใช้ได้อย่างไรเออไม่ไม่นะอย่าอย่าอย่าฆ่าข้าเลยข้าข้ายอมยอมแล้วข้ายอมเป็นทาสของเจ้าก็ได้เจ้าเจ้า เมื่อได้ยินเสียงร้องอ้อนวอนนี้ หลัวซิว ก็เร่งกลืนกินพลังของมันต่อไป กระทั่งจิตวิญญาณเทพของเขาแข็งแกร่งขึ้นจิตอยากรู้เขาก็เพิ่มพูนขึ้นมหาศาล จิตวิญญาณบริสุทธิ์อย่างยิ่งไหลทะลักเข้าสู่ทะเลจิตของเขาจากนั้นใช้เคล็ดวิชาเก้ามังกรเทพสามารถหลอมรวมมันเข้าโดยตรง และเปลี่ยนให้กลายเป็นจิตอย่างรู้ของเขาเอง ไอ้สารเลว คิดจะครอบครองร่างกายของข้าจะเสียใจตอนนี้ก็สายไปเสียแล้ว หลัวซิว หัวเราะเย้ยหยัน ตอนนี้เขาเข้าใจว่าทำไมซูเหมยเหยาและไปโยโย่ไม่บอกเขาล่วงหน้าว่าสามารถกลืนกินจิตอย่างรู้นี้ได้ มิฉะนั้นเขาคงทนกับความเจ็บปวดไม่ได้ถ้าหากเขาใช้พลังแล้วทำให้จิตวิญญาณนั้นกลัวแล้วถอยกลับออกไปก็จะเป็นการเสียประโยชน์ทั้งหมดไปเปล่าๆตอนนี้ดีแล้วหลัวซิว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละขั้นเปิดใช้จิตอย่างรู้ของตัวเองแล้วค่อยๆดูดคือพลังจิตอย่างรู้ของปุโรหิตมารตัวนั้นอย่างต่อเนื่อง ไอ้ตัวนี้ยังเป็นแค่เด็กฝึกหัด ไม่คิดเลยว่าแม้จะถูกผนึกก็ยังสามารถฝึกฝนพลังจิตวิญญาณเทพได้ แต่ก็ยังถือว่าโชคดีแล้วเจ้า หลงเสี่ยวอี้หัวเราะอย่างขบขัน นางรู้ดีถึงความร้ายกาจของวิธีมารกลืนกินของไปโยโย่ที่หลัวซิวใช้ ดังนั้นนับตั้งแต่แรกนางจึงไม่กังวลเลย ปุโรหิตมาร ที่ถูกกลืนกินยังคงส่งเสียงร้องอย่างบ้าคลั่ง ขอร้องให้หลัวซิวไว้ชีวิตมัน เพราะหากหลัวซิวกลืนกินมันไปแล้วชีวิตมันก็คงจุดถึงจุดสิ้นสุด ในโลกวิถีมารนั้น จิตวิญญาณเทพถูกเรียกว่าจิต วิญญาณมาร แต่ทั้งสองก็ใช้คำว่าวิถีเทพเหมือนกัน ซึ่งในพิภพมารนั้นเป็นสิ่งที่หายากมาก ในฝ่ายธรรมะก็เช่นกัน จะมีเพียงแค่มังกรเท่านั้นที่ฝึกวิถีเทพแม้แต่มนุษย์ก็มีน้อยมากแต่ก็ยังพอมีอยู่บ้าง หลัวซิว ฝึกจิตวิญญาณเทพแต่สิ่งที่ขาดก็คือพลังจำนวนมาก เมื่อก่อนเขากินยาเสริมพลังจิตวิญญาณจึงสามารถเพิ่มพลังได้อย่างมหาศาล ตอนนี้เขาเกินกินวิญญาณมาที่ยังอ่อนแอ ช่วยเขาพัฒนาตัวเองได้เร็วยิ่งขึ้น เวลาผ่านไปเรื่อยๆเสียงร้องของโปรหิตมาก็เริ่มเบาบางลงไป หลัวซิว จะไม่ปราบมารตัวนี้แน่นอนเพราะเมื่อครู่มันพยายามควบคุมเขา จะบังคับให้เขาเปิดพิธีกรรมบนแท่นบูชาเขาไม่ปล่อยมันแน่ เมื่อหลัวซิวลืมตาขึ้นเขามองเห็นแท่นบูชาข้างหน้าได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น จิตวิญญาณของมารที่เขากลืนกินไปก่อนหน้านี้ถูกทำลายจนหมดสิ้น แม้กระทั่งวิญญาณก็ถูกดึงออกจากร่างส่งผล ให้ เจ้านั้นตายไปในที่สุด หลัวซิวหลับตาและสำรวจจิต วิญญาณเทพในทะเลจิตของตัวเองพบว่าจิตวิญญาณเทพของเขาโตขึ้นเหมือนเด็กอายุสิบขวบซึ่งใหญ่กว่าเดิมถึงหนึ่งเท่า เขาสัมผัสได้ว่าจิตหยั่งรู้ของเขาเพิ่มพูนขึ้นหลายเท่าตัว ทุกสิ่งรอบตัวเขาสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจน ตอนนี้เจ้าได้ผ่านพ้นช่วงทารกและเข้าช่วงเด็กไปแล้วและก้าวเข้าสู่ช่วงเติบโต ในช่วงเติบโตที่แบ่งออกเป็นสิบระดับ จนกว่าจิตวิญญาณเทพของเจ้าจะดูเหมือนคนอายุยี่สิบปีจะต้องพยายามต่อไปนะ หลงเสวียอี้กล่าว หลัวซิวหัวเราะออกมาแปลว่าตอนนี้ข้าสามารถเรียนรู้อะไรได้มากขึ้นใช่ไหมเจ้ามังกรจิ๋ว จิตวิญญาณเทพของเจ้าอยู่ในช่วงไหนกันแน่หรือจิตวิญญาณเทพของเจ้ายังเป็นเด็กน้อยอยู่ หลงเสวียอี้กล่าวพร้อมหัวเราะ จิตวิญญาณเทพของข้าเป็นหญิงสาวที่งดงาม แต่พอเพิ่งออกจากไข่และกลายเป็นมนุษย์รูปลักษณ์ของข้าจึงต้องเป็นแบบนี้ มุมปากของหลัวซิวกระตุกเล็กน้อยเขารู้มานานแล้วว่ามังกรจอมตะกะนี้ ที่เห็นอยู่นั้นเป็นเพียง ร่าง ที่มันไม่ใช่ความจริงนางเป็นหญิงสาวที่มีอายุมาก เขารู้สึกไม่ค่อยชอบใจนักกับผู้หญิงที่แซงตัวทำเป็นน่ารักอ่อนไหว เมื่อเจ้าออกจากที่นี่ได้ข้าจะสอนทักษะมาอย่างเพิ่มให้เจ้านะ หลงซิวอี้กล่าว หลัวซิวลูบคางตัวเองพลางยิ้มมาเจ้าเล่ห์เจ้าหนูน้อย ข้าเห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของเจ้าจริงๆเลย ไม่ให้เจ้าดูหรอก หลงซิวอี้สะบัดเสียงตอบเจ้าไร้กาจเกินไป เราจะถึงเวลาที่ข้าพร้อมหรือรอให้ร่างกายของข้าเติบโตขึ้นก่อนถึงจะให้ดู หลัวซิวบิดขี้เกียจเล็กน้อย ก่อนเดินไปยังแท่นบูชาด้านหน้า แท่นบูชานั้นลักษณะเป็นขั้นบันได มีขั้นบันไดจำนวนมากจากการประมาณของหลัวซิวน่าจะมีมากกว่าพันขั้น ส่วนบนสุดเป็นลานกว้างมีเสากลมขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทั้งสี่มุม มีอักขระวิญญาณสลักอยู่ ส่วนตรงกลางเป็นรูปสลักที่ดูน่ากลัว และดูเหมือนจอมมารที่ดุร้ายแท่นบูชาทั้งหมดดูใหญ่โต จนทำให้คนดูก่อเกิดความรู้สึกกลัว แสงสลัวที่ปกคลุมทำให้บรรยากาศดูเย็นเยือกบูชาออกเรียใหญ่ขนาดนี้ ตอนนั้นผู้คนในฝ่ายธรรมะไม่พบเจอเลยหรือ หลัวซิวมองแท่นบูชาขนาดใหญ่พร้อมกับเอ่ยถามอย่างสงสัย แท่นบูชานี้ถูกสร้างขึ้นภายหลัง โดยพวกนักบวชที่บงการมนุษย์มารและอสูรมารให้สร้างขึ้นมา ไปโยโย่กล่าวตอบ หลัวซิวสูดลมหายใจเข้าลึกๆหากเขาต้องการทำลายแท่นบูชาสิ้นซากเขาจำเป็นต้องใช้ฝ่ามือมังกรสวรรค์ เจ้ามารชั่วแผนการของเจ้าจบลงตรงนี้แหละ หลัวซิวเสียยิ้มพลางเริ่มปลดปล่อยพลังปราณแท้จำนวนมหาศาลออกจากร่างกาย เขาโคจรพลังลมปราณและพลังพิเศษเพื่อเร่งพลังปราณแท้ส่งไปยังแท่นบูชาที่อยู่ตรงหน้า ปราณแท้จากทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้ามา แม้ว่าพื้นที่นี้เต็มไปด้วยพลังมารแต่ส่วนใหญ่ยังประกอบด้วยพลังวิญญาณที่เข้มแข็งกว่าพลังงานที่แฝงอยู่นั้นมาก และมีมากกว่าพลังวิญญาณธรรมดา เพียงแต่มันรุนแรงเกินไปอย่างไรก็ตาม มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการที่หลัวซิวใช้ฝ่ามือมังกรสวรรค์ก่อนหน้านี้เขาก็ใช้มันที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งพลังทำลายล้างนั้นมหาศาลมากกว่าที่เขาจินตนาการบ่อยมาก ตอนนี้ จิตวิญญาณเทพของเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก บรรลุถึงแดนสัญยุทธขั้นที่ห้า พลังเวทก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สามารถดูดซับไอปราณได้มากยิ่งขึ้น เหนือท้องฟ้าปกคลุมพื้นที่หลายร้อยลี้ เมฆดำพุ่งพล่านและปั่นป่วน ไอมารสีดำจำนวนมากมหาศาลหลั่งไหลเข้ามาหาหลัวซิวอย่างบ้าคลั่ง หลัวซิวตั้งใจจะปลดปล่อยฝ่ามือมังกรสวรรค์ที่ทรงพลังเพื่อทำลายแท่นบูชานั้นเสียให้สิ้นซาก ในขณะเดียวกันที่ลูกศิษย์ฝ่ายธรรมะ ซึ่งอยู่ห่างออกไปต่างพากันมองดูท้องฟ้า บรรยากาศในขณะนั้นเต็มไปด้วยความกดดันแม้จะอยู่ไกลแต่พวกเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่น่ากลัวที่ส่งมาจากทิศทางจากแท่นบูชา พวกเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ช่วงเวลานี้พวกเขากลับว่าพวกอสูรมันไม่ได้โจมตีเป็นกลุ่มใหญ่อีก หลัวซิว กางปีกเพลิงขนาดใหญ่ขึ้นจากแผ่นหลัง เขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าห่างออกไปจากแท่นบูชา เขากำหมัดแน่นทั้งสองข้าง แขนที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดปูดๆร่างกายที่แข็งแกร่งแผ่พลังปราณออกมาจากนั้นรวบรวมพลังวิญญาณรอบๆตัวซ้ำไปซ้ำมา พลังปราณแท้และพลังเวทในร่างกายของเขาพุ่งพล่านออกมา จากร่างกายและทะเลจิตในขณะเดียวกันเขาก็ พุ่งพลังทั้งหมดของเขาอย่างรวดเร็ว จนหมดไปด้วยเช่นกัน ทันใดนั้น พื้นแผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนเป็นการสั่นสะเทือนทั่วดินแดนรกร้างใต้ แม้ว่าพวกคนที่อยู่นอกดินแดน ก็ยังสัมผัสได้และสิ่งที่ทำให้ผู้คนกลัวนั่นก็คือเสียงร้องโหยหวนที่น่ากลัวดังขึ้นทั่วทั้ง ดินแดน รกร้างใต้กับเสียงคร่ำครวญของวิญญาณในนรก พวกมารที่ถูกผนึกในดินแดนรกร้างใต้กำลังร้องโหยหวน ปะโยโย่หัวเราะเย็นชา แล้วกล่าวว่าหากแท่นบูชาได้ถูกทำลาย พวกมันจะไม่มีวันได้กลับเข้ามาได้อีกเลย ทำไมหรือ ลอซิลถามขณะที่ของรวบรวมพลังต่อไปหากสามโลกเชื่อมต่อกันคนจากพิภพมารมาเยือนก็ไม่สามารถช่วยพวกมันได้หรือ